นะคะเริ่มมีโรคแล้วเห็นไหม ใครเห็นแล้วบ้าง หญ้าแห้วหมูก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย แนะนำว่าห้ามนะคะเพราะว่ามันจะไปเกิดที่แปลง สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะก็จะมาแชร์วิธีการทำความสะอาดสวนค่ะที่มีหญ้ารกครึ้มแบบนี้นะคะมี step แล้วก็ขั้นตอนในการทำอะไรบ้างนะคะมีเทคนิคอะไรแนะนำมือใหม่ได้บ้างเดี๋ยวไปติดตามมารับชมกันค่ะ ก่อนที่จะไปชมสาระดีๆนะคะขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก้อยจะมาทำการถอนหญ้านะคะ ก้อยมี2แปลงเนาะอันนี้แปลงที่1ค่ะส่วนนี้เป็นแปลงที่2นะคะ แปลงที่2ก็ต้องทำเหมือนกันค่ะ รกมากเลย เดี๋ยวเคลียร์เน็ตเคลียร์ของออกไปเลยนะคะนี่ค่ะ ขั้นแรกเดี๋ยวก้อยจะเอาหญ้าตรงร่องออกนะคะอันนี้เป็นร่องกลางที่ไม่ได้ปลูกผักเนาะอันนี้เป็นแปลงผักอันนี้เป็นแปลงผักระหว่างร่องตรงนี้ค่ะ ก้อยจะเอาหญ้าออกก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวก้อยจะถอนหญ้าทั้งหมดเอาไว้ตรงกลางนะคะพูนไว้พูนไว้แล้วก็ตากให้แห้งค่ะ เดี๋ยวเวลาที่มันแห้งแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นปุ๋ยด้วยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีค่ะเนี่ยค่ะถุงมือแล้วก็ เป็นพลั่วนะคะ วิธีการก็คือแซะเอาดินทั้งดินทั้งหญ้าออกไปเลยนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำการเขย่าเอาดินออกจากรากหญ้านะคะ สำหรับ บริเวณตรงกลางร่องก้อยก็ทำประมาณนี้นะคะใช้พลั่วนะคะ แซะเอาดินเอา หญ้าออกเลยทีนี้ หญ้าบางชนิดค่ะเราก็จะใช้เป็นหญ้าแห้งนะคะ เนี่ยค่ะหญ้าประมาณเนี้ย ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะแต่ก้อยเห็นแบบนี้เราก็จะเคาะเอาดินออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเราก็จะไปตากแดดให้แห้งแล้วก็ใช้คลุมแปลงแทนฟางนะคะ ใครไม่มีฟางก็ใช้หญ้าแห้งได้นะคะ จะให้ดีเป็นหญ้าที่ยังไม่ออกดอกจะดีกว่าเพราะว่าถ้าออกดอกแล้วเนี่ย มันจะมีเมล็ดของหญ้าเดี๋ยวมันจะไปเกิดในแปลงเรานะคะถ้าแบบนี้กำลังดีคือว่ามันไม่มีดอกมีแต่ใบนะคะ เดี๋ยวก็จะทำหญ้าแห้งแล้วก็เอาไปคลุมแปลงแปลงที่ก็จะคลุมเนี่ยก็จะเป็นพวกแตงโมนะคะแตงกวาหรือว่า พืชที่มันต้องใช้ความชื้นในดินเยอะนะคะก็จะใช้หญ้าแห้งพวกนี้ทำการคลุมแทนฟางไปเลยค่ะ ส่วนหญ้าที่เราไม่ใช้ในการคลุมแปลงก็จะเป็นหญ้าแห้วหมูนะคะเดี๋ยวพาไปดูค่ะหญ้าแห้วหมูเป็นยังไงนี่ค่ะนี่คือหญ้าแห้วหมู หญ้าแห้วหมูก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยให้ดูนะ เป็นหญ้าที่มันจะมีหัวตรงนี้ค่ะ หัวตรงนี้ค่ะเขาทนมากก็คือ อากาศร้อนแห้งจนต้นมันตายเป็นสีน้ำตาลมันก็สามารถเกิด ต้นอ่อนตรงนี้ได้นะคะคือหญ้าแห้วหมูเนี่ย ก็จะไม่ใช้นะหญ้าแห้วหมูก็จะเก็บแล้วก็ไปทิ้งนะคะ ทิ้งที่อื่นหรือว่าไปเผานะไปเผาทำลายค่ะหญ้าแห้วหมูจะไม่เอาคลุมแปลงเด็ดขาด หญ้าอื่นคลุมได้นะคะยกเว้นหญ้านี้นะคะห้ามนะ แนะนำว่าห้ามนะคะ เพราะว่ามันจะไปเกิดที่แปลงนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหม นี่ ตรงหัวแบบนี้ค่ะ มันจะเกิดขึ้นอีก หญ้าชนิดนี้ไม่แนะนำเลยค่ะ อันนี้เป็นค้างของแตงกวานะคะ แตงกวาญี่ปุ่น แตงกวาญี่ปุ่นอันนี้มันวายแล้วค่ะ คือเราปลูกตั้งแต่เริ่มต้นปลูกครั้งแรกแล้วมันออกผลผลิตเยอะมาก แล้วเก็บเยอะมากนะคะ ตอนนี้มันหมด แตงกวามันหมดแล้วยังเหลือแค่ต้น2ต้นนะที่ยังมีออกลูกอยู่บ้างนะคะ นี่ แต่มันก็ไม่ได้ถาวรนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะวาย ฉะนั้นก็จะเอาแตงกวาทั้งหมดออกนะคะ เมื่อกี้ก้อยทำความสะอาดตรงกลางแล้ว ทีนี้ก้อยก็จะเอาเถาแตงกวาค่ะ วางไว้ตรงกลางเลย วางไว้แบบว่าให้มันเป็นปุ๋ยให้มันแห้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไป วางให้กับแตงโมในการเลื้อยนะคะ วางปิดโคนแตงโมให้เขาเลื้อยให้เขาจับเนาะ ตอนนี้มันยังเปียกอยู่ก็ตากไว้ที่ร่องตรงกลางตรงนี้นะคะ ส่วนร่องนี้เดี๋ยวก็จะวางแผนปลูกเป็นมะเขือเทศนะคะ เวลาที่เราเอาแตงกวาออกเนี่ยเราสามารถปลูกพืชอื่นได้นะคะ แต่ว่าไม่ควรจะเป็นแตงกวาอีกเหมือนเดิม หรือว่าพืชตระกูลแตงนะ ไม่ว่าจะเป็นเมลอนแตงโม แตงไทย อะไรอีกอะฟักแฟงอะไรเงี้ยค่ะ ห้ามปลูกฟักทองเงี้ยห้ามปลูกนะคะ เพราะว่ามันเป็นพืชตระกูลแตงเนาะ เราต้องเปลี่ยนหันเหไปปลูกพืชอย่างอื่น อย่างเช่น มะเขือเทศ มะเขือยาว อะไรนะ ข้าวโพด หรือว่าเป็นอย่างอื่นนะคะ อย่างอื่น หรือว่าใครอยากจะปลูกเป็นถั่วนะ ตระกูลถั่วก็สามารถปลูกตรงนี้ได้นะคะ อะไรก็ได้ที่มันไม่ซ้ำกับพืชตระกูลแตงนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดโรคนะคะ เริ่มมีโรคแล้วเห็นไหม ใครเห็นแล้วบ้าง มันจะเป็นเพี้ยขาวๆเนาะ อันนี้ปลูกแบบปลอดสารนะคะ ปลอดสารก็ต้องปลูกพืชหมุนเวียนนั่นเองนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นโรคซ้ำเหมือนเดิมนะคะ สำหรับการปลูกก็วิธีการก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะพรวนดินออกนะคะ ถ้ายังไม่ปลูกก็สามารถตากทิ้งไว้สักประมาณ2อาทิตย์ได้แล้วก็ปลูกก็ได้ หรือถ้าใครรีบเนาะ เพราะว่าฝนจะมาอย่างเงี้ย ก็สามารถลงได้เลยนะคะ โดยการเอาปุ๋ยเนี่ยใส่ไว้ในใต้แปลงสักหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าในปุ๋ยของแปลงเก่ายังเหลืออยู่มากนะคะ เพราะว่าแตงกวามันก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเยอะอะไร ปุ๋ยอย่างอื่นก็ใส่เพิ่มลงไปนะคะ สูตรแล้วแต่ใครชอบเลย ไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยเคมี หรือว่าถ้าใครอยากจะปลูกแบบอินทรีย์ก็เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักได้เลยนะคะ ใส่ไปตรงกลางร่องนะคะ นิดหน่อย แบบนี้แล้วก็ปลูกซ้ำได้เลยค่ะ เทคนิคการทำสวนอีกอย่างหนึ่งที่ก็อยากแนะนำนะ ก็คือเนี่ยค่ะ บริเวณนี้ก็ถอนหญ้าออกหมดแล้วนะคะ โคนต้นของมะเขือนะ เสร็จแล้วก้อยก็เอาหญ้าแล้วก็พวกถั่ว ที่ก้อยปลูกแล้วมันผลผลิตมันหมดแล้วนะคะ เหลือแต่เถาเนาะ เอาเถาเนี่ยมาวางไว้แบบนี้นะคะ เนี่ยมันจะเป็นการคลุมดินนะ ป้องกันไม่ให้แบบว่าความชื้นระเหยออกไป ใครปลูกในช่วงฤดูร้อนนะคะ แนะนำให้ทำแบบนี้นะ มันจะช่วยป้องกันให้ต้นไม้เนี่ยมันโตเร็วนะคะ ไม่สูญเสียความชื้นนะคะ แล้วก็รากเขาเนี่ยจะสมบูรณ์ดีค่ะ เวลาเราใส่ปุ๋ยใส่ยังไง เราก็ให้ยกขึ้นแบบนี้ค่ะ ยกใต้ยกปุ๋ยทั้งยกหญ้าขึ้นเนาะหญ้าแห้งขึ้น เสร็จแล้วเราก็โรยไปที่บริเวณด้านล่างแล้วก็เอาคลุมไว้แบบนี้ค่ะ ไม่ต้องพรวนดินก็ได้นะ ถ้ามีหญ้านะคะ ปิดไว้แบบนี้ วิธีการใส่ปุ๋ยนะ แล้วก็ช่วงของฤดูฝนไม่ควรใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยมันจะบ้าใบนะคะ ให้แนะนำว่าฤดูฝนเนี่ย แนะนำให้งดปุ๋ยนะคะ หรือว่าใส่ปุ๋ยไม่ถี่เท่าปกติปกติใส่อาทิตย์ละครั้งเนี่ยแล้วก็สักเดือนละครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้มันบ้าใบนั่นเองนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวก้อยจะทำให้ดูนะต้นนี้นะคะนี่ค่ะต้นใหญ่นะ ก็ถอนหญ้าออกแบบนี้ค่ะ ถอนหญ้าออก เสร็จแล้วก็วางไว้แบบนี้เลย ใครจะใส่ปุ๋ยตอนนี้ก็ได้นะคะ ใส่แล้วก็วางไว้เอาหญ้าทับไว้แบบนี้ก็ได้นะ วางไว้โคนแล้วก็เอาหญ้าทับเนี่ยค่ะ ต้นถั่ว ก็วางไว้แบบนี้เนาะประมาณนี้แล้วก็ใบไหนใบเหลืองแบบนี้ค่ะ ให้เด็ดออกไปเลย เด็ดออกแล้วก็วางไว้ที่ใต้โคนนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะ ดูแลตกแต่งไปด้วยในตัวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะต้นนี้ก็เสร็จแล้วนะ ต้นมะเขือม่วงนะคะ โอเค
สำหรับวันแรกที่ทำค่ะ ก็จะเป็นการใช้พลั่วพรวนดินด้วย แล้วก็หญ้าด้วยขึ้นมาแบบนี้ง่าย ๆนะคะทำแบบลวกๆค่ะ ไม่ได้ละเอียดมากก็คือมีบางต้นที่ยังไม่ได้ทำแบบสวยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะที่เห็นในคลิปนะคะ วันแรกก็จะทำลวกๆวันที่2ก็จะมาเก็บรายละเอียดเพิ่มค่ะ วันที่3พอหญ้ามันแห้งดี เราก็จะเห็นแปลงเราชัดเจนมากขึ้น เราก็จะวางแผนอนาคตต่อไปได้นะคะ การถอนหญ้าแบบนี้ไม่ได้ทำเสร็จภายในวันเดียวนะคะ จะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะ บางหญ้าบางต้นค่ะมันยังไม่ตาย มันได้น้ำฝน มันได้ดินที่ยังติดอยู่ มันก็จะงอกรากขึ้นมา แล้วก็จะ ต้นมันจะโตขึ้นมาได้ แล้วก็อาจจะต้องมาพลิกกลับนะคะ จากข้างล่างมาข้างบนนะคะ เหมือนการตลบหญ้าอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ต้องดูเป็นแปลงๆเคสๆไปนะคะ
พริกตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก้อยถอนหญ้าแล้วก็เอาหญ้านะมาปิดที่โคนให้เขานะคะ เนี่ยก็ปิดไว้ตรงโคนเนี่ยไว้ แล้วเดี๋ยวพอมันแห้งแล้วมันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลทุกคนก็จะดูง่ายนะ ตอนนี้มันเขียวไปหมดเลยก็เลยดูไม่ออกนะคะ เดี๋ยวยังไงก็มาอัปเดตนะ ก็ถอนหญ้าแล้วก็ปิดโคนไว้แบบนี้ค่ะ พริกของก้อยเริ่มออกดอกแล้วนะเนี่ย เริ่มมีดอกแล้ว ตรงนี้เอาแตงกวาออกแล้วนะคะ ทีนี้ก็เหลือแต่ ที่ว่างเนาะก้อยพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปเล็กน้อยนะคะ เป็นปุ๋ยคอกค่ะ เสร็จแล้วก้อยก็ทำการปลูกต้นกล้าลงไป ต้นกล้าที่เห็นคือมะเขือเทศอย่างที่ก้อยบอกเมื่อกี้นะคะ มะเขือเทศอันนี้ก้อยเพาะจากผลสดนะคะ ผลสด ที่ซื้อจากตลาดนั่นแหละค่ะ เป็น mini tomato นะคะ เป็นลูกเล็กนะคะ ลูกเล็กเป็นเชอรี่นะคะมะเขือเทศเชอรี่ เพาะจากเมล็ดนะคะเนี่ยงอกทุกต้นเลยเห็นไหมเอ่ย ก้อยเพาะใส่กับ กระถางเล็กๆไว้ก่อนนะคะ ตอนที่ก้อยเพาะก็คือแตงกวานะคะ ช่วงที่แตงกวาเขาเริ่มที่จะมีดอกแรก แล้วก็เริ่มติดลูกค่ะ ก้อยก็เริ่มเพาะมะเขือเทศเตรียมไว้เลยนะคะ เพราะว่าแตงกวามันจะออกลูกจนกระทั่งถึงเวลาที่มะเขือเทศโตได้ประมาณนี้พอดี แล้วก็เอามาลงได้พอดีนะคะ เป็นการกะเวลานะ ก็คือแตงกวาเริ่มมีลูกแรกค่ะ ในการปลูก แล้วก็เริ่มเพาะผักอย่างอื่น อย่างเช่นมะเขือเทศได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก้อยก็ได้ตากแดดไว้แล้วนะ ตรงร่องเนาะ เป็นต้นหญ้าที่ก้อยถอนแล้วก็วางไว้ มันก็จะเริ่มเหี่ยวเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ตรงที่เขียวๆเดี๋ยวก้อยจะต้องพลิกนะ เอาข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะ เพื่อให้มันโดนแดดทั่วๆกัน เพราะว่าฝนตกตลอดนะคะ ปรากฏว่าฝนมันตกตลอดนะคะ ทำให้มันยังไม่แห้ง วิธีการก็คือเราจะเอาหญ้าด้านล่างหงายขึ้นมาด้านบน คือพลิกตลบนั่นเองค่ะ ตลบก็คือกลับด้านนะคะ เอาด้านที่มันยังเขียวอยู่เนี่ยไว้ด้านบนแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแดดมันก็ทำให้พวกนี้ค่ะ มันแห้ง แล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็จะเป็นฟางชั้นดีให้เราค่ะ
อย่างที่ก้อยแนะนำไปก็คือการทำความสะอาดแปลงผักการถอนหญ้าแบบนี้มันจะไม่ได้เสร็จภายในวันเดียวนะคะ ต้องใช้หลายวันเนาะค่อยๆทำค่อยๆดูไปค่ะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามลงไปในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ คลิปนี้ก้อยก็มาแชร์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ